Samsung Galaxy A72 จัดสเปคมาให้ถูกใจทั้งเกมเมอร์และคน Gen Z เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเต็มกับ Samsung Galaxy A72 หลังจากที่ได้ดูรีวิวเต็มของ A52 5G กันไปแล้วนะครับ A72 ตัวนี้ถือเป็นพี่ใหญ่สุดของตระกูล A Series นะครับที่ออกมาตอนนี้นะฮะแล้วถึงแม้ว่าเขาจะมีดีไซน์และสเปคคล้ายๆกับ A52 5G ก็ตามนะครับ แต่ก็ยังมีส่วนที่แตกต่างกันอยู่ ก็เลยต้องมาทำรีวิวแยกให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ A72 ตัวนี้นะฮะ เป็นโมเดลที่มาแบบระบบ 4G หรือ LTE ด้วยนะครับ ก็คือเขาทำมาสำหรับคนที่ยังไม่อยากจะข้ามไปใช้ระบบ 5G ซึ่งตอนแรกผมก็งงนะ ผมก็ไปถามทาง Product Manager ของ Samsung ว่ายังมีเหรอครับ คนที่จ่ายในงบประมาณระดับนี้เนี่ยอย่าง A72 ตัวนี้นะครับ ราคาเขาเปิดมาแล้ว ก็คือ 13,999 บาท แพงกว่า A52 5G ประมาณ 500 บาท ผมก็เลยเกิดคำถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไมไม่ไป 5G ล่ะ หรือว่าไม่อยากได้ A72 ที่เป็น 5G ทำไม Samsung ถึงไม่เอา A72 ที่เป็น 5G มาขายด้วย ทาง Samsung บอกว่า 1 คือมันเป็น A72 มันเป็นรุ่นท็อปของ A Series แล้ว ก็ไม่อยากให้ราคาสูงไปกว่านี้ ถ้าเอาตัว 5G เข้ามา อาจจะเอื้อมถึงยากหน่อย 2 ก็คือยังมีคนจำนวนมากครับที่ยังไม่อยากข้ามไป 5G ผมก็งง เพราะอะไร ได้เหตุผลมาว่าคนส่วนใหญ่นะครับไม่มีปัญหากับงบประมาณระดับนี้ครับ 13,999 บาทนะครับซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ไปใช้ได้สบาย อยากได้จอใหญ่ อยากได้สเปคสุด อยากได้รุ่นท็อปสุด แต่ไม่อยากให้ค่าใช้จ่ายรายเดือนเป็น 5G เพราะว่าเปิดแพ็ค 5G เนี่ยรายเดือนก็ยังสูงอยู่ เขาก็เลยคิดว่าชีวิตเขาเนี่ยใช้ 4G ก็เพียงพอแล้วยังไม่คิดที่จะข้ามไป ซึ่งจริงๆแล้วถ้าลงไปดูจริงๆอ่ะ 5G เนี่ยแพ็ครายเดือนก็ไม่แพงแล้วนะ 600-700 บาทก็มีเพียงแต่ว่ามันจะมี limit ไงไม่ใช่เป็น unlimit ใช่ไหมครับ ทีนี้คนเหล่านั้นก็อาจจะกลัวว่าเดี๋ยวใช้ไปหมดอะไรเงี้ยแพ็คหมดแต่แพ็คหมดก็ได้ 4G unlimit ต่ออยู่ดี ซึ่งไม่รู้ยังไงนะฮะหรือบางคนอาจจะใช้กับซิมเติมเงินด้วยซ้ำไปกับมือถือระดับนี้ก็มีได้นะครับก็แล้วแต่เลย เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ก็เลยกลายเป็น A72 LTE นะครับจุดเด่นของรุ่นนี้มีอะไรบ้างนะครับ นั่นก็คือจอใหญ่อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนเลือกนะครับ บางคนเนี่ยที่ชั่งใจระหว่าง A52 กับ A72 แล้วสุดท้ายตัดสินใจเพิ่มเงินอีก แล้วจ่ายซื้อ A72 เพราะอะไร เพราะต้องการจอใหญ่ ใหญ่กว่ากันนิดเดียวก็มีความสุขมากขึ้นแล้ว ดูเต็มตาใช้งานได้ไหลลื่น ถือเต็มมือสะใจมากยิ่งขึ้น บางคนชอบเล่นเกมก็ต้องการจอใหญ่ๆ เพื่อที่จะมาเล่นเกมใช่ไหมครับ แล้วรุ่นนี้นะครับเขาทำออกมาเพื่อชาวเกมเมอร์หรือคนที่เป็นครีเอเตอร์โดยเฉพาะเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ชิปเซตเลย Snapdragon 720G นะครับ ตัวนี้เป็นชิปเซตเกมมิ่งทำงานไหลลื่นแน่นอน และก็มีระบบ Super AI Game Booster Plus นะนี่คือระบบที่ทำมาเพื่อภาพการเล่นเกมที่สมบูรณ์แบบโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็มีหน้าจอ 90 Hz ที่ดูแล้วเนียนตามากๆนะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 25 วัตต์ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ถูกใจเกมเมอร์และครีเอเตอร์อย่างแน่นอน เรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ก่อนเลยนะครับ ผมชอบดีไซน์ของ A Series ในปี 2021 นี้มากนะครับ เพราะว่าเขาดีไซน์ฝาหลังแบบผิวด้านนะครับ หรือว่า Matte Edge Finish นะครับ ซึ่งข้อดีของผิวด้านเนี่ยหนึ่งคือไม่เป็นรอยนิ้วมือ 2 มันจับถนัดมือมากครับ ไม่มีลื่นหลุดเลยนะครับ อันนี้ชอบมากๆ และก็ปีนี้มีสีขาวแล้วด้วย นี่เป็นไง สวยไหม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยซัมซุงไม่ค่อยเอาสมาร์ทโฟนสีขาวเข้ามาขายนะ ถึงแม้ว่าเมืองนอกจะมีสีขาว แต่พอเข้ามาเมืองไทยจะไม่ค่อยมีสีขาว จะตัดสีขาวออก ผมเคยถามว่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะสีขาวขายไม่ค่อยดี หรือว่าคนไม่กล้าซื้อไปใช้ เพราะว่ามันกลัวจะเลอะง่าย แต่ทุกครั้งที่เราเห็นสมาร์ทโฟนสีขาว เราจะรู้สึกว่ามันน่าจับน่าใช้มากๆ เพราะมันดูดีอ่ะ มันขาวสะอาดตา ยิ่งรุ่นนี้นะเขาเป็นแบบผิวด้านแล้วก็เป็นสีแบบนมๆนะฮะ โอ้โห สวยมาก สีทุกสีเนี่ยก็คือจะคล้ายๆกับ A525G เลยนะ ก็คือเป็นชื่อสี Awesome นะฮะ อย่างตัวนี้ก็ Awesome White นะฮะ แล้วก็มี Awesome Blue Awesome Violet Awesome Black 4สีเหมือนกันเลยนะครับ และที่เพิ่มมาในปีนี้ซึ่งน่าจะถูกใจหลายๆคน นั่นก็คือฟังก์ชันในการกันน้ำระดับ IP67 นี่กันน้ำได้ลึก 1 เมตรในเวลา 30 นาทีนะครับ ต้องขออภัยด้วย เนื่องจากในสตูดิโอเราเนี่ยไม่มีน้ำลึกระดับ 1 เมตรครับ เราไม่มีตุ่มไม่มีโอ่งเราไม่มีท่อหรือว่าเราไม่มีบ่อเลยที่เราจะลงไปได้ เราก็เลยต้องใช้เป็นตู้ปลาเล็กๆของเรานะครับเป็นอควาเรียมเล็กๆของเรา ซึ่งเราจะจุ่มลงไปนะฮะ ทดสอบให้ดูคร่าวๆว่ารุ่นนี้สามารถกันน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ จุ่มลงไปแล้วเปิดคลิปให้ดูด้วย นี่เป็นไงล่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของหน้าจอครับ Samsung Galaxy A72 มีหน้าจอที่ใหญ่ที่สุดในบรรดา A Series ทั้งหลาย นี่คือหน้าจอ Super AMOLED ขนาด 6.7 นิ้วครับ เทียบความรู้สึกนะกับตอนที่รีวิว A52 5G นะครับ จับไปเนี่ยตัวนั้นก็จอเล็กกว่านี้step หนึ่งนะฮะ ถึงแม้ว่าถ้าเราวัดกันจริงๆนะ เวลาเขาวัดหน้าจอเขาจะวัดเป็นเส้นทะแยงมุมใช่ไหมครับ 6.5 กับ 6.7 เนี่ยต่างกันแค่ 0.2 นิ้วอ่ะ นิดเดียวเองนะครับ ถ้าดูจากตัวเลขหรือว่าดูจากระยะเนี่ยนิดเดียว แต่ความรู้สึกเนี่ยมันทำให้ผมเข้าใจละว่าคนที่เป็นแฟน A Series โดยเฉพาะซีรีส์7นะ 72 เนี่ย เวลาดูจอใหญ่กว่าเนี่ยมันรู้สึกใหญ่กว่าจริงๆอ่ะคือถึงแม้ว่าในความเป็นจริงมันจะใหญ่กว่ากันแค่นิดเดียวนะฮะแต่ความรู้สึกที่ได้มันใหญ่กว่าจริงๆ แล้วคนที่อยากได้จอใหญ่เขาก็จะต้องเลือกรุ่นจอใหญ่อยู่เสมอ ถ้ามีจอใหญ่กว่านี้ให้เลือกก็จะเลือกจอใหญ่กว่านี้นะฮะแล้วรอบนี้นะครับทาง Samsung นะครับได้เพิ่มความสว่างของตัว Super AMOLED นะครับเพิ่มเป็น 800 nit ทำให้จอเนี่ยสว่างมากขึ้นกว่าเดิม ตอนที่เราถ่ายอยู่นี้เปิดความสว่างหน้าจอแค่ 40%ครับคุณผู้ชมดูสิ โอ้โหเร่งได้เยอะมากเลย แล้วจอสว่างดีจริงๆเลย แล้วยังเป็นจอที่มี refresh rate 90 Hz อีกนะครับ ดูภาพเคลื่อนไหวเล่นเกมอูนี่เกมเมอร์ชอบแน่นอนครับ เวลาเล่นเกมเนี่ยภาพจะ smooth มากๆนะครับ ถึงแม้ frame rate ของเกมอาจจะไม่ถึงนะฮะ สมมติเล่น ROV ได้ 60 เฟรม แต่เฮิร์ตของจอ 90 เฮิร์ตมันก็ทำให้การเคลื่อนไหวทุกอย่างในเกมเนี่ยมัน smooth มากขึ้น นี่คือข้อดีของจอนี้ครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องของสเปคครับ Samsung Galaxy A Series ในปีนี้นะครับ Samsung ได้ทำการไปเก็บความคิดเห็นจากลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ โดยเฉพาะเด็ก ๆ วัยรุ่นนะครับ ที่ชอบบ่นกันว่า แหม อยากให้ A Series เนี่ยใส่ CPU Qualcomm Snapdragon มาจังเลยนะครับ แน่นอนครับ Samsung ฟังความคิดเห็นของลูกค้าทุกท่าน แล้วก็นำมาปรับปรุงครับ ปีนี้นะครับก็เลยจัดตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่เลยนะครับ เป็น CPU หรือว่าชิปเซ็ตของ Qualcomm Snapdragon หมดเลยทั้งเซ็ตสิ้นคำครหาเรื่องนี้ไม่ต้องคุยกันแล้วนะครับ จบนะจบ <laughs> นะไม่ต้องบ่นเรื่องชิปเซ็ตอีกต่อไป จัดให้ตามที่ต้องการแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็น 4G LTE เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 720G เป็น gaming chipset นะครับทำงานไหลลื่นเล่นเกมได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ RAM 8 GB ROM 128 GB สายเล่นเกมเนี่ยน่าจะต้องใช้เมมเพิ่มเพราะว่าอาจจะมีการลงเกมแต่ละเกมนี่โอ้โหความจุเยอะๆนะฮะแต่ไม่ต้องห่วงถ้ายังไม่พอคุณใส่เมมเพิ่มเข้าไปได้อีกนะครับอีก1เทราไบต์เลยโอ้โหสะใจอย่างแน่นอนนะครับและแบตเตอรี่ก็ให้มาเยอะด้วยเช่นกันแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมนี่บวกกับความสามารถของ AI ที่จะช่วย Optimize การใช้พลังงานแบตเตอรี่นะครับให้มีความสมดุลมากที่สุดนะครับใช้งานน้อยๆก็เอาแบตเตอรี่ไปเอื่อยๆนะครับเล่นเกมต้องการ performance ก็อัดแบตเตอรี่เข้าไปเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด Samsung บอกว่าแบตเตอรี่ 5,000 นะครับบวกกับพลังของ AI เนี่ยสามารถใช้งานได้ 2 วันเต็มๆเลยนะครับ นี่เป็นไง แล้วก็เมื่อแบตหมดก็ให้ชาร์จเร็วมาด้วย ชาร์จเร็ว 25 วัตต์นะแบตเยอะขนาดนี้ต้องมีชาร์จเร็วครับ ไม่งั้นใช้เวลาชาร์จนานมาก ตัวนี้ไม่ต้องห่วง ชาร์จ 25 วัตต์ ขึ้น fast charge ปุ๊บนะ ป๊าบเดียวนะฮะ เต็มเรียบร้อย พร้อมใช้งานต่อเนื่องอีกอย่างมากมายเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้รันอยู่บน Android 11 ครับ กับ One UI เวอร์ชัน3.1 ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด แล้วก็ปีนี้ Samsung Galaxy A Series นะครับ รับประกันเลยว่าคุณจะได้รับการอัปเกรด Android เวอร์ชันอย่างน้อย 3 เวอร์ชันสบายใจได้นะครับว่าคุณจะได้รับการอัปเกรดอย่างแน่นอนนะครับ ซื้อวันนี้นับไปเลยอีก 3 ปี Android อีก 3 รุ่นได้อัพแน่นอน แล้ว Security Update นะครับ อัพได้ยาวนานกว่าเวอร์ชันของ Android อีก ได้ถึง 4 ปีด้วยกัน โอ้โห เรียกว่าดูแลกันแบบสุดๆไปเลย ในลำโพงของ Samsung Galaxy A72 นะครับ เป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอ แล้วคราวนี้คุณจะไม่ต้องฟัง Dolby Atmos ผ่านทางหูฟังอย่างเดียวอีกต่อไป คุณสามารถฟังผ่านลำโพงคู่สเตอริโอนี้ได้เลย เสียงมิติจะดูแบบ surround มากๆ ทำให้การดูหนังฟังเพลงนั้นมีรสชาติมากยิ่งขึ้น ว้าว นี่ มาดูเรื่องของกล้องครับ Samsung Galaxy A72 นะครับ มีกล้องที่ Advanced มากขึ้นไปจาก A52 5G อีก step หนึ่งนะครับ แต่ว่าสเปคของกล้องหน้าเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือกล้องหน้าเซลฟี่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งมีความละเอียดสูงมากๆ และลูกเล่นที่เด็ดที่สุดใน Samsung Galaxy A Series ในปีนี้ก็คือ Fun Mode ครับ Fun Mode เนี่ยช่วยให้เราถ่ายเซลฟี่นะครับ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์รูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งเขาไปร่วมงานกับทาง Snapchat แล้วอัปเดตฟิลเตอร์แบบมีฟิลเตอร์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาทุกวันนะฮะ ตามแฟชั่น หรือว่าสิ่งที่กำลังฮิตอยู่ใน Snapchat เลยนะครับ นี่คือ Fun Mode ครับ <laughs> ที่ถ่ายผมออกมาเป็นแบบนี้ มีอะไรฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งตรงหัว แล้วก็ปรับหน้าที่แบบว่าแชล่มแช่มช้อยมากๆนะครับ สนุกมาก Fun Mode เนี่ยต้องลองไปเล่นดูนะครับ แล้วเดี๋ยวพาไปดูเซลฟี่ของนางแบบของเราด้วยไปดูครับ มาถึงกล้องหลังครับ กล้องหลังของ Samsung Galaxy A72 นะครับ หลายคนดูสเปคแล้วอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห มันใกล้เคียงกันมาก แทบจะเหมือนกันเป๊ะเลยกับ A52 5G ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วแตกต่าง โอเค เลนส์หลักเนี่ย 64 ล้านพิกเซลนะครับ เป็น Samsung ISOCELL ตัวนี้ตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็ให้ความคมชัด แล้วก็ให้ขนาดไฟล์ภาพที่ใหญ่นะครับ แล้วสามารถทำเป็น Pixel Binning รวมกันเพื่อเก็บแสง เก็บรายละเอียดให้ดี ตัวนี้ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เลนส์ Ultra Wide นะครับ ตัวที่ 2 ก็ 12 ล้านพิกเซลนะครับ เหมือนกันเลย มุมมอง 123 องศาเหมือนกัน แต่เลนส์ตัวที่ 3 เนี่ยไม่เหมือนกันกับ A52 5G ครับ ตัวนี้จะเป็นเลนส์ telephoto หรือเลนส์ซูมครับ ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ซึ่งสามารถซูม optical ได้ 3 เท่า ซูม optical แท้ ๆ ได้ 3x แล้วก็ยังทำ Space Zoom หรือซูมดิจิตอลนะครับ แบบเดียวกันกับ Samsung Galaxy S21 Ultra รุ่นพี่เขาเลยนะครับ ซูมได้ถึง 30 เท่าครับ โอ้โห แน่นอนครับ พอเป็น Space Zoom เขาก็จะมีฟังก์ชัน Zoom Lock เพื่อให้เราซูมได้ง่ายขึ้น เวลาเราซูมไปไกลมากๆเนี่ย ภาพมันก็จะสั่นฮะขยับนิดเดียวมันก็จะแบบว่าโยกมากเลยใช่ไหมฮะเราก็สามารถล็อกเป้าหมายให้นิ่ง แล้วก็ถ่ายภาพในระดับ 30 เท่ามาได้แบบนี้ครับ เลนส์ตัวสุดท้ายคือเลนส์ Depth Sensor ครับ ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ก็ช่วยให้ถ่ายภาพ Portrait นะครับทำหน้าชันหลังเบลอได้ละเอียด เพราะว่ามีเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็เป็น Super AI Camera Pro Plus นะฮะเป็นความสามารถที่ดึงมาจากรุ่นเรือธงให้ลงมาอยู่ใน A Series ตัวนี้แบบเดียวกับ A52 5G เลยครับ มีอะไรบ้าง มี Single Take นี่ถ่ายทีเดียวได้ 9 ช็อตนะครับ สวย ๆ เลยนะครับ แล้วก็ AI Night Mode นะครับ อันนี้ก็ถ่ายกลางคืนได้สว่างสดใสนะครับ มี My Filter อันนี้คือเราสามารถเซฟภาพที่มีสีสวยๆ แล้วเราดึงโปรไฟล์สีแบบเดียวกันนั้น มาถ่ายภาพเป็นฟิลเตอร์ของเราเองได้นะครับ อันนี้เจ๋งมาก แล้วก็ Pro Photo Pro Video ครับ โหมด Pro สามารถตั้งค่าได้ตามใจชอบเลยสำหรับมืออาชีพเลยนะครับ อันนี้ปิดท้ายด้วย 4K Video Snap ครับ นี่ถ่ายวิดีโอ 4K มานะครับ เสร็จแล้วมา Snap เป็นภาพนิ่ง ได้ภาพนิ่งความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ปิดท้ายด้วยเรื่องของเกมครับ อย่างที่บอกเลยว่า Samsung Galaxy A72 เป็นสเปคของสมาร์ทโฟนที่ออกแบบมาเพื่อเอาใจชาวเกมเมอร์โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ตเกมมิ่ง Snapdragon 720G แล้วยังมีระบบ Super AI Game Booster Plus ครับ เป็นระบบ AI ที่ถูกฝังอยู่ในนี้นะครับ เราไม่ต้องไป setting อะไรเลย เขาจะจัดการกับทรัพยากรทั้งหมด เพื่อให้ภาพในเกมนั้นไหลลื่นมากที่สุดครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันดูนะครับว่าเกมบน Samsung Galaxy A72 ไหลลื่นแค่ไหน เรามาลองเล่นเกม ROV กันดูนะครับ วันนี้ผมเปลี่ยนเกมนะ ไม่เล่น Call of Duty แล้วนะครับ กับ A72 นะฮะ ROV แล้วกันนะครับ เอาเป็น3คูณ3แล้วกันนะฮะจบเร็วหน่อยนะครับ โอเค ไปกันเลย เริ่มกันจับคู่
I am the Sun God.
ผมถนัดยอนครับ มาครับ เรามาลุยกัน
First blood.
เฮ้ย มีตัวนี้อยู่ตัวหนึ่งชิบหายแล้ว เฮ้ย ผมไม่ถนัดเลย นานๆจะได้เล่น ROV ทีครับ ไม่ค่อยถนัดเลยครับ
Not so fast.
An ally has been defeated.
นี่ อัดครับอัดตึงอัดตึง ตึงโอ้โห
Double kill.
ภาพกราฟิกดีมากนะครับ frame rate อยู่ที่ 50 กว่าๆถึง 60 นิ่ง ๆ เลยนะครับ ต้องบอกว่า Super AI Game Booster Plus ทำงานได้ดีจริง ๆ นะครับ แล้วก็เสียงสเตอริโอดีมากนะครับ ภาพสวย touch screen ไหลลื่นควบคุมได้ดีนะครับ ทุกอย่างดีหมดเลยยกเว้นฝีมือผมนะฮะ ซึ่งต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะ อาจจะผิดหวังเล็กน้อยนะครับ นี่นะฮะ เราทำได้แค่นี้แหละครับนะฮะ เดี๋ยวบ้านก็แตกแล้ว เฮ้ย แล้วทำไมเหลือเราอยู่ตัวเดียวเลย เพื่อนหายไปไหนหมดเนี่ย โทษนะฮะ เพื่อนอยู่ไหนหมดครับ ตายหน้าบ้านเลย <laughs> อนาถ ทั้งหมดนี้คือ Samsung Galaxy A72 พี่ใหญ่ตัวท็อปสุดของ A Series ในปีนี้นะครับ กับสเปคที่ทุกคนจะต้องถูกใจอย่างแน่นอน ถ้าใครกล้าใช้สีขาว ผมแนะนำให้ซื้อสีขาวเลยนะครับ สีขาวสวยมาก จับถนัดมือแล้วจอใหญ่จริงๆนะครับ เมื่อเทียบกับ A52 แล้วเนี่ย ผมว่าจอตัวนี้เนี่ยมันดูสะใจกว่า แม้กระทั่งเวลาเล่นเกมหรือใช้ทำอะไรก็ตามแต่นะครับ สเปคก็สุดในทุกๆด้านสำหรับ A Series ตัวนี้นะครับ คือได้เยอะกว่าคนอื่น รุ่นน้องๆก็ลองลงไปนะครับ กับราคา 13,999 บาท ซึ่งผมว่าราคานี้ถูกใจทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ คนที่เป็นแฟน Samsung อยู่แล้วเนี่ยเขาจะรู้ดีว่างบประมาณขนาดนี้แหละคืองบสำหรับ Samsung แล้วได้คุณภาพระดับนี้คือคุ้มค่าในระดับ Samsung กับบริการหลังการขายที่ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าหากสนใจเชิญเลยที่ Samsung Shop Samsung ออนไลน์หรือร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ กับ Samsung Galaxy A72